สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้แม่ทองมาไสวัสดีแม่ทองสิพาพี่พาน้องเฮามา อำเภอชานุมานค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่ที่เทศบาล อำเภอชานุมานค่ะ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้สิเป็นอ่าวกว้างค่ะ นั่นสิเป็นเกาะ เป็นแก่งอีหยังเพิ่นน่ะ แต่ตอนนี้น้ำสิหลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดือนมีนาเมษาค่ะ น้ำก็สิลดค่ะ สิรู้สึกว่ากว้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นแยกเป็นงามออกไป จักเพิ่นไปไสแหน่ แม่ทองก็บ่ค่อย เป็นของเทศบาลค่ะ มีลานเพิ่นเห็นนั่งชมเบิ่งแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง เป็นเขตเทศบาลค่ะ พอดีแม่ทองมาธุระค่ะ มาธุระอำเภอชานุมาน ก็เลยมาแวะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ทองสิถ่าย มีมุมอื่น เดี๋ยวแม่ทองสิไปถ่ายมุมอื่นมาให้พี่น้องมาเบิ่งเลยค่ะเด้อ ค่ะ เดี๋ยวแม่ทองสิพาย่างมาเบิ่งด้านหน้าเด้อค่ะเด้อ นี่ตึกเทศบาลค่ะ ติดกับแม่น้ำโขงเลย แม่ทองก็บ่ฮู้ว่าจะมีวิวงามปานนี้ค่ะพี่น้อง พอดีมีหมู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เทศบาล เพิ่นเลยแนะนำมา เพิ่นว่าคือบ่ไปถ่ายเทศบาลนี่เบิ่งแหน่ วิวงามคือหยังนี่ ติดแม่น้ำโขงว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ทองก็เลยมาเบิ่ง โอ้ มาเห็นงามก็เลยอยากถ่ายไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นของหน่วยงานเทศบาลค่ะ ตำบลชานุมานค่ะพี่น้อง ในบรรยากาศดีอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดงานก็สิบ่ได้เปิดฮอดแอร์พุ้นล่ะพี่น้อง มีบริเวณรอบๆ ค่ะพี่น้อง นี่เป็นภาพวิวบรรยากาศด้านข้างค่ะ ด้านข้างของเทศบาล นี่เป็นแม่น้ำโขงที่เพิ่นแยกหม่องท่าแยกเพิ่นมั่งค่ะพี่น้อง อันนี้สวนหย่อมค่ะ ต้นปอเทืองค่ะ ต้นปอเทือง ด้านล่างก็เป็นเฮือ เป็นเฮือน้อยของชาวบ้านค่ะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง ถ้ายามมื้อเช้าก็สิบรรยากาศก็สิงามอยู่ดอกค่ะ ดอกไม้ก็สิงามบานกว่านี้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่เป็นมุมค่ะ มุมอะไรนะ ฮักนะชานุมานค่ะ แม่ทองสิพาลงมาด้านล่างค่ะ มาฝั่งโขงเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ทางลงค่ะ เดี๋ยวแม่ทองสิพาพี่พาน้องมาชมสวนดอกไม้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ บรรยากาศค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง แม่น้ำโขง ฝั่งทางพุ้นก็เป็น สปป.ลาวค่ะ พี่น้องเขาฝั่งทางพุ้น อันนี้ก็คือสิแม่นค้างบั้งไฟประจำอำเภอเขาเจ้าค่ะนี่ อยู่ติดโขงเลยค่ะพี่น้อง นี่ต้นอะไร ต้นปอเทืองค่ะพี่น้อง ต้นปอเทือง นี่แมลงภู่ค่ะ แมลงภู่ แมลงภู่ แมลงภู่ค่ะ แมลงภู่ อันนี้รู้สึกว่าสิแก่ละค่ะ นี่แก่ดอก เริ่มสิเป็นฝักละค่ะ นี่ มันจะเป็นฝักแล้ว แต่ตอนขึ้นใหม่ๆก็สิหนากว่านี้ดอกค่ะพี่น้อง ชมดอกไม้ค่ะ อยู่บริเวณฝั่งโขงค่ะพี่น้อง แมลงภู่ค่ะ หากินเกสรดอกไม้ค่ะ สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง ทองมาเห็นนั่นเห็นนี่ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งค่ะ อยากให้เบิ่งภาพสวยๆ อันนั้นก็มีอันนั้นอยู่ค่ะ มีหม่องเพิ่นให้ขึ้นไปถ่ายรูปอยู่ค่ะ นั่นอยู่กลางดอกไม้นะคะ นี่เป็นบริเวณแม่น้ำโขงค่ะ ที่กว้าง กว้างนะ แตกง่ามออกไปเป็นสามง่ามค่ะ แต่ว่าง่ามนี่เป็นง่ามย่อย แต่บ่ฮู้ว่าแม่ทองว่าสิไปทางใด อันนั้นเป็นเกาะแก่งค่ะ เกาะแก่งเล็กๆ นี่ก็บริเวณเทศบาลเพิ่นค่ะ ที่ทำงานของเทศบาลเพิ่น อำเภอชานุมานค่ะ จั่งใดก็แม่ทองก็ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมารับชม เพราะเป็นอาหารหูอาหารตาเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เลิฟๆ รักๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ